สวัสดีค่ะพี่น้อง เสียงเจ้าแจ้วมาอีกแล้วค่ะ <laughs> Bonjour tout le monde mes amis français <laughs> Encore pasใครชิกงจินุคากงเต mon histoire avec ma fille encore aujourd'hui. Vous mettez un pouce, ça suffit ตรงนี้ <laughs> D'accord. มาพี่น้องจ้า ขอบคุณทุกคนนะคะเด้อก่อนอื่นก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังเรื่องเล่าประสบการณ์ยายศิริพรกับลูกเนาะค่ะเนาะใช้ชีวิตในฝรั่งเศสคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ <laughs> อดีตเมียฝรั่งนะคะ พี่น้องค่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เด้อค่ะเด้อนะคะเมื่อนี้ก็ตามเดิมก่อนจะไปทำงานก็มานั่งอัดคลิปเว้าสู่พี่น้องฟังก่อนเนาะค่ะเนาะนั่นแหละ ปูสาดปูเสื่อฟังก่อนเด้อค่ะเด้อ <laughs> ผู้ใดสิไปเฮ็ดหยังก็เปิดถิ่มไว้ฟังไปนำเด้อค่ะเด้อเออเพลินๆไปเนาะค่ะเนาะ เอามาเข้าพี่น้องเสียเวลา <laughs> นะคะเมื่อนี้สิมาเล่าต่อจากคลิปที่แล้วที่ว่าลูกเรียนจบมสามแล้วก็ไปถึงจบมหกได้เกียรตินิยมเนาะค่ะเนาะก็มีพี่น้องเพื่อนๆถามว่า เอ่อได้เกียรตินิยมได้เกรดใดว่าซั่นก็เลยถามก็เลยตอบเนาะค่ะเนาะ ก็ได้เกียรตินิยม mention très bien นะคะ ของฝรั่งเศสนะคะ พี่น้องค่ะได้เกรดดีมากนะคะ นั่นแหละ mention très bien เนี่ยคือได้เกรดดีมากนะคะ แต่ก็บ่รู้ว่าได้อันดับที่เท่าใดเพราะว่ามันได้บ่กี่คนดอกพี่น้องค่ะ mention très bien นะคะ เกรดดีมากนะคะนั่นแหละถามลูกสาวแล้วลูกสาวว่าได้สิบเจ็ดกว่าเด้อแม่ว่าซั่นว่าจุดเท่าใดนั่นก็ จำบ่ได้ดอกรู้แต่ว่าได้สิบเจ็ดกว่าทั้งสองอย่างสั่นทั้งมสามและมหกเด้อพี่น้องจ๋านะคะ นั่นแหละในเพื่อนของเขาก็มี มีอัน กลุ่มเดียวกันรุ่นเดียวกันนั่นก็มีมีลูกสาวยายศิริพรน่ะได้ mention très bien นะคะ แล้วก็หมู่เขาก็ได้ mention bien ได้ mention bien เนี่ยคือได้ดีพี่น้องเกรด mention bien นี่คือว่า ดีเด้อค่ะเด้อแต่ของลูกยายศิริพรเนี่ยคือเกรด très bien เนี่ยคือดีมากนะคะ ได้สิบเจ็ดกว่านะคะ จากคะแนนเฉลี่ยยี่สิบนะคะ พี่น้องนะคะเว้าสู่กันฟังนะคะ นั่นแหละ แล้วก็จบมหกดี อีกแบบใดฮู้บ่นะเว้าสู่ประสบการณ์ให้ฟังนะคะสำหรับเพื่อนที่มีลูกมาเรียนฝรั่งเศสนะคะรู้ไว้ใช่ใส่บ่าแบกหามนะคะ พี่น้องเป็นเป็นความรู้อีกแบบหนึ่งนะคะ ที่เด็กน้อยเรียนดีเด้อค่ะเด้อ เมืองฝรั่งเศสนี่เขาสิสนับสนุนเด็กน้อยเรียนดีพี่น้องนะคะ ยิ่ง แบบ ผู้ปกครองรายได้หน่อย เขาแฮ่งสนับสนุนพี่น้องอย่างยายศิริพรนี่ เงินเดือนแค่ผู้เดียวเงินเดือนบ่หลายเขาก็สนับสนุนพี่น้องนะคะ เขาก็สิมีซอยนั่นซอยนี่เขาสิดูแลประชาชนสุดยอดเลยค่ะ นับถือนะคะนั่นแหละก็บ่บ่ได้ว่าย่องประเทศอื่นดอกนะคะ แต่ว่าประเทศเฮายายศิริพรก็บ่ได้ศึกษาอีหยังมากมายเนาะค่ะเนาะลูกก็บ่ได้เรียนอยู่เมืองไทยก็เลยบ่รู้เรื่องนะคะ ก็เลยมารู้เรื่องอยู่เมืองนอกนะคะ พี่น้อง นั่นแหละจบมหกนั่นก็ ดีอีกอย่างเขาสิไปต่อเข้าวิทยาลัยเนาะค่ะเนาะนั่นแหละก็บอกก่อนว่าอยากอยากให้ลูกไปเรียนหมอนะคะก็แนะนำให้ลูกไปสมัครเบิ้งเนาะค่ะเนาะสมัครเบิ้งสมัครก็ติดทั้งสามหม่องเลยพี่น้องนะคะสมัครก็ติดทั้งสามหม่องติดถึงเขตมงโปลิเยเขตถึงมักไซเขตนีสนะคะนั่งสมัครสามที่เข่าเบิดด้วยค่ะเด้อติดเข่ารอบถึงถึงถึงสามที่เลยนะคะเพราะว่าเขาเอาเกรดนักเรียนเด็กน้อยเรียนดีเด้อพี่น้องนะคะลูกยายศิริพรก็ได้ได้เลือกเลือกไปเรียนอยู่มาร์กไซอยู่ปีหนึ่งเด้อพี่น้องนะคะไปเรียนฝ่ายหมออยู่ปีหนึ่งเพราะว่ายายศิริพรอยากให้ลูกไปเรียนฝ่ายนี่อยากให้ลูกรักษาประชาชนรักษาคนมันเข้าไปนะคะความคิดของแม่นะคะอืมนั่นแหละสิเป็นแบบใดเนาะคะเนาะนั่นแหละช่วงที่ช่วงที่เรียนจบใหม่ๆเขาก็ไปรับใบประกาศก็มีรูปให้เบิ่งอยู่ดอกนะคะแต่ว่ายายศิริพรก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอกบ่ได้เอามาลงให้เบิ่งนะคะก็มีรูปไปรับอยู่นี่ดิเขตเขตเอ่อการที่เฮาลูกเรียนจบเนาะพี่น้องสวัสดิการหลายอย่างเด้พี่น้องสิมาน้ำก้นเด้อค่ะเด้อนี่กะทั้งอันเขตเขตยายศิริพรอยู่เขาเอิ้นเขตอันวากเนาะเขตวากนะคะก็สิไปรวมกันอยู่มักไซเบิดเด้อค่ะเด้อสำหรับพวกที่เด็กน้อยเรียนเรียนเก่งได้เกียรตินิยมเขาสิเอิ้นโตไปโอ้เป็นหลายพันคนพี่น้องสามพันสี่พันอยู่บ่นะคะไปรับอันไปรับแล้วเขาสิมีเงินเงินพิมพ์ให้เขาเอิ้นพิมพ์ให้เด็กน้อยไหมพี่น้องเงินรับขวัญเด็กน้อยเนี่ยนะคะเขาสิให้เขาสิให้ทุกเดือนนะคะเดือนละร้อยพอได้ค่าขนมนะคะเดือนละร้อยยูโรอยู่สิบเดือนพี่น้องเขาสิเขาสิเป็นแบบนั้นค่ะต่อไปนะคะจากจบม หกนะคะพี่น้องมันมีหลายอย่างสวัสดิการหลายอย่างเด้อค่ะเด้อนั่นแหละพอได้ค่าข้าวต้มขนมลูกนะคะนั่นแหละเพิ่นก็ให้ลูกไปเพิ่นก็มีเกียรตินิยมให้พร้อมนี่พี่น้องเพิ่นก็มีเหรียญเพิ่นมีเหรียญให้พร้อมเด้อจ้ะเด้อมันสิเป็นนั่นบ้านเฮาคล้ายๆเหรียญทองนั่นแหละนี่เด้อค่ะเด้อนะคะนี่จากเขตจากเขตยวนอยู่มักไซเด้อค่ะเด้อนี่นะคะก็จะมีเหรียญให้พร้อมนะคะคันบ้านเฮาก็เอิ้นอันอยู่นี่เขาเอิ้นมีไดเนาะค่ะเนาะนี่เป็นแบบนี้เด้อค่ะเด้อเรียนจบม หก ได้เกียรตินิยมเขาสิมีเหรียญแบบนี้ให้พวกเจ้าเหลียวเห็นบ่อ่านออกบ่นะคะนี่เป็นแบบนี้นะคะพี่น้องค่ะนะคะมีเหรียญจับมือนะคะเด้อนี่นะคะนะคะนี่ก็สิมีธงพร้อม <laughs> ธงของเงินนี่เด้อค่ะเด้อเห็นบ่นี่ของฝรั่งเศสเด้อค่ะเด้อเห็นบ่นี่นะคะเขาสิมีธงอันให้พร้อมนะคะมีธงแล้วก็มีอันนี้คู่กันนะคะพี่น้องค่ะนี่สำหรับวุฒิม หก ได้เกียรตินิยมนะคะสิบเจ็ดขึ้นไปเด้อค่ะเด้อนี่เด้อลูกสาวได้มานะคะเอาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะบ่แม่นตัวเด้อเรื่องจริงนะคะ <laughs> มีรูปให้พร้อมแต่ว่าก็บ่ได้เอาลงรูปให้เบิ่งนะคะเอาเอาสองอย่างนี้มาก่อนเด้อค่ะเด้ออันนี้คือเกียรตินิยมม หกนะคะมีเหรียญเหรียญทองให้พร้อมนะคะแล้วก็ธง อันนี้ไปรับมาจากมาร์กไซเด้อค่ะเด้อลูกสาวไปรับมาจากมาร์กไซกับหมูนะคะก็ถือว่าโอเคสุดยอดเลยค่ะพี่น้องค่ะนะคะถือว่าภูมิใจนะคะได้ลูกไม่เรียนฝรั่งเมืองนอกก็ได้ เกียรตินิยมอย่างสิก็โอเคเลยนะคะพี่น้องภูมิใจอยู่ค่ะเด้อนั่นแหละก็มีรูปภาพอย่างหลายอย่างหลายหลายอย่างรูปภาพเยอะแยะนะคะที่ยายศิริพรก็ไปรับมากับลูกนะคะเยอะแยะนะคะแล้วก็ทั้ง เอ่อเอ่อ ในอำเภออยู่เขตยายศิริพรอยู่เขาก็มีของขวัญให้คือเก่าพี่น้องนะคะจบมสามก็มีให้จบมหกก็มีให้นะคะได้ก็ไปรับเอาฉลอง ดื่มสังสรรค์กันม่วนค่ะพี่น้องค่ะรัฐบาลอยู่นี่เขาสุดยอดเลยนะคะเขาสนับสนุนเด็กน้อยเรียนดีเด้อค่ะพี่น้องนะคะ แล้วก็พอตะผล ผลออกมาแบบนี้ นั่นล่ะลูกสาวก็เลยอั่น ครูก็แนะนำว่าให้ขอเงินทุนพร้อมสินะพี่น้องนะคะขอเงินทุนพร้อม เอ่อมันจะเป็นบริษัทมีหลายบริษัทเงินทุนพี่น้อง มันสิมีบริษัทอันส่วนตัวบริษัทโทรศัพท์จังซี่โทรศัพท์บริษัทนั่นบริษัทที่มีเกินกองทุนเขาก็สมัครบอกลูกสมัครไปว่าเขาเอาอย่างแน่อย่างแน่พี่น้องขอทุนนะคะขอทุน ลูกสาวยายศิริพรก็เลยขอทุนบริษัทโทรศัพท์ เอ่อบริษัทโทรศัพท์บุ๊กเทเลคอมพี่น้องบริษัทโทรศัพท์เฮานี่ล่ะ แต่มันมีหลายเครือข่ายเนาะค่ะเนาะก็สมัครไปลูกสาวก็สมัครไป นะคะก็ขึ้นเขาก็ ตอบรับมา ก็ไป แล้วก็ไปสัมภาษณ์พี่น้องขึ้นไปสัมภาษณ์อยู่ในปารีสพุ่นเด้ ขึ้นไปสัมภาษณ์ในปารีสนะคะ สมัครกันเงินทุนนะคะพี่น้อง นั่นแหละเขาก็ไปสมัครก็ไปแต่งตัวอย่างดีพุ่นเด้ไปคนหนึ่งว่า สี่พันห้าพันพุ่นเด้พี่น้องคนทั่วประเทศฝรั่งเศสนะคะขอเงินทุนนะคะพี่น้อง นั่นแหละแล้วก็ เขาก็ตอบรับหลายมือต่อมาพี่น้องตอบรับหลายมือต่อมาลูกยายศิริพรได้รับเงินทุนจากบริษัท Bouygues Telecom นะคะพี่น้องดีใจหลายนะคะดีใจหลายนะคะดีใจหลายคือว่า เออลูกเจ้าของเขาเขาร่วมนะคะพี่น้องคนสี่ห้าพันเขาเอาแค่สองร้อยนะคะเขาให้สองร้อยนะคะพี่น้องเขาจะเบิ่งประวัติการเรียนอย่างทุกสิ่งอย่างนะคะพี่น้อง นั่นแหละ ก็ดีใจพี่น้องดีใจเพราะว่า เอ่อการที่เขาได้เงินทุน แบบนี้นะเขาก็ทุนรายจ่ายเขาไปอีกนะคะเพราะว่าเขาลูกเขาเรียนวิทยาลัยนะพี่น้องไหนจะค่าเช่าห้อง ไหนจะค่าอยู่ค่ากินค่าหนังสอกหนังสือมันหลายอย่างนะคะ แล้วก็รัฐบาลอยู่นี่เขาก็ซอยเขาก็ซอยอีกแบบนึงคือเงินเงินทุนรัฐบาลก็มีได้พี่น้องนะคะเป็นสองอย่างนะคะพี่น้องอย่าสับสนเด้อนั่นแหละมีเงินทุน พี วี อันส่วนตัวนะคะบริษัทโทรศัพท์ยุติลิกมนะคะพี่น้องผู้ใด ลูกกำลังเรียนอยู่กะเข้าไปสมัครได้เด้อค่ะเด้อนั่นแหละเรียนจบเรียนจบม หก แล้วไปสมัครได้ค่ะพี่น้องค่ะขอทุนนะคะได้นะคะอืมอยู่ที่ว่าเอ่อครอบครัวเฮารายได้แบบใดลูกเรียนแบบใดเขาสิเบิ่งประวัติเฮาทุกอย่างเลยค่ะพี่น้องนะคะ นั่นแหละก็ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องค่ะนะคะ ก็คือ ลูกยายศิริพรก็ขอเงินทุนได้นะคะ ขอเงินทุนไทยกับทั้งของหลวงอีกส่วนหนึ่งแล้วก็ของบริษัทบุกติดกรมอีกส่วนหนึ่งนะคะ เป็นสองส่วนนะคะ พี่น้อง แล้วก็มี ราย ทางนี้อีกน้ำนะคะ อันนี้ก็เพิ่มอีกส่วนหนึ่งนะคะ พี่น้องนั่นแหละยายศิริพรก็เลย ทุนรายจ่ายไปอีกนะคะ พี่น้อง เอาไว้ต่อคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะว่ายายศิริพรเอ่อลูกยายศิริพรสิไปเรียน แบบใดเรียนฝ่ายใดนะคะ ก็คือตกลงโอเคได้แล้วได้เงินทุนนะคะ คือ สุดยอดแล้วค่ะ <laughs> ยกโปรแถมก้อยให้ได้ด้วยค่ะพี่น้องค่ะนะคะ นี่ก็คือเล่าเรื่องการเรียนของลูกนะคะ ผู้ใดก็ฟังเป็นตัวอย่างคันผู้ใดบ่เข้าใจก็คอมเมนต์ใต้คลิปไว้ให้ได้เด้อค่ะเด้อจะตอบเด้อค่ะเด้อ โอเค ขอบคุณเจอกันคลิปหน้าค่ะ ว่าลูกสิไปเรียนฝ่ายใดอยู่ใดนะคะ พี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่สละเวลาเข้ามารับชมรับฟังค่ะนะคะ อาจจะมีประโยชน์กับเพื่อนที่ยัง ลูกยังเรียนน้อยๆอยู่นะคะ คอมเมนต์ได้เด้อค่ะเด้อ เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ บ๊ายบายค่ะ